คุณจะได้รับปานพลังงานธรรมชาติจากความหอมมาช่วยให้ความรักความสัมพันธ์คุณดีขึ้น มันมีสิ่งหนึ่ง ที่เราอยากจะแนะนำเลย ก็คือ พวกใบไม้แห้ง ที่ถูกนำมาทำเป็นเครื่องหอมที่ใส่ลงไปในถุง ส่วนมากจะเอาไปวางในตู้เสื้อผ้าให้เสื้อผ้าหอม อันเนี้ยสำคัญ มันจะช่วยให้ความรักความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง คุณ ดีขึ้นหากคุณเอาเสื้อผ้าที่ได้กลิ่นนั้นติดมาใส่ มันจะทำให้ความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามคุณดีขึ้น มันจะทำให้ความสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานคุณดีขึ้น มันจะทำให้ความสัมพันธ์กับบุคคลที่คุณอยากได้ดีขึ้น เคล็ดลับง่ายๆ เห็นไหม เมื่อไหร่ที่คุณเอาเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้านั้นมาใส่ คุณจะได้รับปานพลังงานธรรมชาติจากความหอมมาช่วยให้ความรักความสัมพันธ์คุณดีขึ้นแน่นอน สวัสดี